สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแพลตฟอร์มหนึ่งครับ ที่บอกเลยว่าจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของพี่ๆนายหน้าประกันไปเลย นั่นก็คือ อารีเกเตอร์ นั่นเอง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ที่ต้องสลับไปสลับมาระหว่างระบบของบริษัทประกันหลาย ๆ ที่ ไหนจะเงื่อนไขที่จำไม่หวาดไม่ไหวอีก มันวุ่นวายแล้วก็เสียเวลาสุด ๆ เลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่พี่ ๆ นายหน้าหลายคนกำลังเจออยู่เลย แล้ว อารีเกเตอร์ ก็คือคำตอบของเรื่องนี้เลยครับ แพลตฟอร์มนี้เขารวบรวมบริษัทประกันชั้นนำของไทยกว่า 16 แห่ง มาไว้ในที่เดียวเลยนะ คิดดูสิครับ จากเรื่องวุ่นๆ กลายเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ปลายนิ้วทำให้การเสนอขายเนี่ยทั้งสะดวกทั้งรวดเร็วขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า อารีเกเตอร์ ในฐานะ partner เนี่ยเขาเป็นใคร แล้วจะมาช่วยเราได้ยังไง หัวใจของ อารีเกเตอร์ ก็คือคำสั้นๆ 3 คำนี้เลยครับ จริงใจ เข้าใจ และเติบโตไปพร้อมๆกัน พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่ได้มองเราเป็นแค่ user นะครับ แต่มองเราเป็นเพื่อนคู่คิดที่พร้อมจะ support ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเติบโตในธุรกิจนี้ไปพร้อมๆ กันอย่างมั่นคงเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้แล้ว ว่าแพลตฟอร์มนี้มันใช้งานง่ายแล้วก็เร็วขนาดไหน เราจะมาดูกันครับว่า 6 ขั้นตอนการขายเนี่ย มันจะจบงานได้ใน 15 นาทีจริงหรือเปล่า นี่แหละครับ ภาพรวม 6 ขั้นตอนหลักๆ จะเห็นว่ามันตรงไปตรงมามากเลยนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าจอของจริงกันเลยดีกว่า ว่ามันจะง่ายและเร็วอย่างที่ว่าไว้ไหม โอเค เริ่มเลยนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาปุ๊บ ก็แค่กดสร้างงานใหม่ แล้วก็กรอกข้อมูลรถของลูกค้าเข้าไปได้เลยทันที จะเห็นว่าหน้าตาของระบบเนี่ยเขาออกแบบมาให้เราคุ้นเคย ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ให้ปวดหัวเลยครับ และนี่เลยครับ ผมว่านี่คือฟีเจอร์ที่เด็ดที่สุดของ อารีเกเตอร์ เลยนะ พอเราใส่ข้อมูลรถเข้าไปปุ๊บ ระบบจะดึงเบี้ยประกันจากบริษัทต่างๆ ขึ้นมาให้เราเปรียบเทียบกันเห็นๆเลยครับ สูงสุดถึง 3 บริษัทพร้อมกัน แค่นี้เราก็เลือกข้อเสนอที่ดีที่สุด คุ้มที่สุดให้ลูกค้าได้ในพริบตาเดียวเลย พอได้แผนที่ลูกค้าโอเคแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่กรอกข้อมูลลูกค้าเพื่อออกกรมธรรม์แล้วก็ปิดการขายได้เลยทันที ซึ่งช่องทางการชำระเงินก็มีให้เลือกเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด หรือที่สะดวกสุดๆ เลยก็คือจ่ายผ่าน QR code นี่แหละครับ ง่ายและเร็วมากๆ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะดูปวดหัวสำหรับพี่ๆนายหน้าหลายคน นั่นก็คือ การขายประกันให้กับรถที่มีการดัดแปลงมา หรือว่าใช้งานแบบเฉพาะทาง ซึ่งแน่นอนว่า อารีเกเตอร์ เขาก็มีทางออกสำหรับเรื่องนี้ไว้ให้แล้วครับ เรื่องนี้ไม่ซับซ้อนเลยครับ หลักการก็คือ อารีเกเตอร์ จะแบ่งการเช็คเบี้ยออกเป็น 2 แบบง่ายๆ แบบแรกคือเบี้ยปกติ อันนี้ก็สำหรับรถบ้านๆ รถ standard ทั่วไป ที่เรากดเช็คราคาในระบบได้เลยทันที กับอีกแบบคือเบี้ยพิเศษ หรือที่เขาเรียกกันว่า SPQ ซึ่งอันนี้จะสำหรับเคสที่ซับซ้อนหน่อย ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญของ อารีเกเตอร์ มาคอยดูแล แล้วก็ให้ราคาที่เหมาะสมเป็นเคสเคสไปครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตารางนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าลูกค้าเราเป็นรถกระบะที่ติดตู้ทำความเย็นมา เราก็จะเห็นในตารางนี้เลยว่า อ๋อ มีวิริยะกับ LMG ที่รับประกันนะ ข้อมูลแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้พี่ๆนายหน้าตอบลูกค้าได้ทันทีแบบมืออาชีพเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปเช็คทีละบริษัท โอเคครับ หลังจากที่เราเห็นแล้วว่าทำงานยังไงให้ง่ายและเร็ว ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องสำคัญที่สุดเลยดีกว่า นั่นก็คือผลตอบแทนว่าเราจะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงบ้าง รายได้หลักๆ ของสมาชิก อารีเกเตอร์ เนี่ยจะมาจาก 3 ทางด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือค่าคอมมิชชั่นจากการขาย อันนี้basic อยู่แล้ว 2 คือโบนัสพิเศษตามยอดขายรายเดือน หรือที่เรียกว่า volume bonus และ 3 ก็คือค่าแนะนำครับ เวลาที่เราชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการมาเป็นสมาชิกด้วยกัน แล้วถ้าให้เจาะลึกลงไปที่ค่าคอมมิชชั่นนะ โดยเฉพาะประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ PA เนี่ย ค่าตอบแทนให้สูงสุดถึง 18%เลยนะครับ ถือว่าสูงมากๆ เลยทีเดียว ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากค่าคอมแล้วเนี่ย ยิ่งเราขายได้เยอะ ก็ยิ่งได้เงินเพิ่มไปอีก กับโปรแกรมที่ชื่อว่า Volume Bonus ซึ่งจะให้โบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีก สูงสุดถึง 3%จากยอดขายรวมของเราในแต่ละเดือน พูดง่ายๆเลยก็คือ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ แล้วจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าโบนัสได้ง่ายขึ้นล่ะ อารีเกเตอร์ เขาก็มีตัวช่วยครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลอย่าง AriCare แล้วก็ Ari Family ที่เราสามารถเสนอขายพ่วงไปกับประกันรถยนต์ได้ง่าย ๆ เลย แค่ 5 ขั้นตอนเท่านั้น ซึ่งมันดีตรงที่ว่านอกจากจะได้ค่าคอมเพิ่มแล้ว ยอดขายตรงนี้ยังเอาเป็นนับรวมเป็นฐานสำหรับคิด Volume Bonus ได้อีกด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือกฎระเบียบและความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นหัวใจของการทำธุรกิจนี้เลยนะครับ รวมถึงการ support ต่างๆ ที่ อารีเกเตอร์ มีให้กับสมาชิกทุกคน ถ้าจะให้พูดถึงกฎที่สำคัญที่สุดแค่ข้อเดียวเลยนะ ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ครับ การไม่ปลอมแปลงเอกสาร หรือให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนี่ย มันคือการสร้างความไว้วางใจที่สำคัญที่สุด ทั้งกับลูกค้าและกับบริษัทประกัน ซึ่งจะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ และแน่นอนครับว่าระหว่างการทำงาน ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเจอปัญหาคนเดียวเลยนะ ถ้ามีคำถามหรือติดขัดตรงไหน ทีม support ของ อารีเกเตอร์ ขอพร้อมช่วยเหลือเสมอเลยครับ ไม่ว่าจะติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ Line หรือว่า Facebook ก็สะดวกทุกช่องทางเลย จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาจะเห็นได้เลยนะครับว่า อารีเกเตอร์ เป็นมากกว่าแค่แพลตฟอร์มขายประกัน แต่คือ partner ตัวจริงที่จะมาช่วยปลดล็อกศักยภาพทางธุรกิจของเรา ช่วยให้ขายได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และที่สำคัญสร้างรายได้ได้มากขึ้นด้วย คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ เราพร้อมที่จะคว้าโอกาสดีๆ แบบนี้ไว้แล้วหรือยังครับ